อินทรีเจ้าเวหา ปะทะเสือ โอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดู เบอร์สิบสี่เสียบลูก ถอยเสียบลูกกันหน่อย ตามไปดูครับ มาดูกันพี่เขาจะแม่นหรือเปล่า ลงมาเปิดครับ ไปเอามาอีกไหมนี่พี่
ไม่คนละเที่ยวครับ
คนละเที่ยว กี่โลจากบ่อดินมานี่
ไปกันประมาณเจ็ดสิบ
โอ้ <laughs>
คุ้มเมืองครับพี่ลำหมาดเอ้ยคุ้มเมืองครับผม
ไปกลับเกือบเจ็ดสิบโลครับ มาดูเบอร์สิบสี่ เจ้าเสือโคร่งคันนี้ครับ จะไม่เข้าพี่ จะไม่เข้า เมื่อกี้มันเข้าไปแล้วแต่มันเด้งออกมาคืน เรียบร้อยครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อ ต่อพ่วงกันบ้าง มันมีสายอะไรบ้างพี่นี่
สายลมเข้าสายลมออกครับ
ไอ้สองอันใหญ่ๆนี่คืออะไร
ไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกยกดำใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็สามอันเล็กๆนี่ล่ะ
อันนี้ไฟครับ
โอ้นี่ไฟเล็กสุดนี่ไฟ
ครับผม ครับ ลมน้อยก็ลมเข้าลมออกครับเนี่ย
อ๋ออีกสองอันก็ลมเข้าลมออก
ครับผม
มันมีที่เสียบผิดบ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ
มัน
จำแล้วครับ
อ๋อ <laughs> มีคนเคยเสียบผิดไหม
เลขมีอยู่ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราเสียบผิดมันจะเป็นยัง
ส่วนมากจะเป็นลมครับ
แล้วมันจะ รถมันจะไปได้ไหม
ได้ครับ
ไปได้
ไปได้แต่เบรกเบรกเบรกลูกมาอยู่ครับ
อ๋อเบรกลูกจะไม่อยู่เราเราจะรู้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
อันนี้สายรถเลยครับ
โอ้สายใหญ่ มันจะเป็นหัว copper ป่ะ
copper ครับ มาช่องไหนพี่
ตี๋เล็กสายมัน
นี่เรียกสายมัน
ไป อยู่โน่นอยู่บ่อรับไปมาดอยู่เห็นจอดกันเต็ม
ฝนตก
<laughs> หยุดหลายวันแล้วบ่ ที่ลำไปมาด
มันจอดได้ไม่กี่วันนะพี่ฝนตกครับ
ใกล้จะเสร็จหรือยังครับ
ใกล้แล้วครับ
เนี่ยมาเมื่อเช้าเห็น เห็นคันหนึ่งติดอยู่
ผมดึงเมื่อกี้นะพี่
มาไม่ทันเนาะ
ทำไม่ได้
โอ้เสียดาย
มาพี่เอาหมดแล้วครับ
เอา โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลดีๆ โอ้บังฝุ่นใหญ่ๆครับตูดใหญ่ๆ เบอร์สิบสี่ครับ ฝั่งนี้เบอร์สิบหกครับมาแล้วครับเบอร์สิบหกนี่อินซีเจ้าเวหา เบอร์สิบหก ไปแล้ว ตามไปด้วยเบอร์สิบสี่ครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ